กราบสวัสดีวันนี้พบกับลินดาสาวลาววันนี้ลินดาจะพาทุกคนมาย่างเลาะลินอยู่ อันนี้ก็คือเป็นแคมป์ของอีฝั่งก็คือจะเป็นประเทศไทยทุกคน จะมาบอกคิดฮอดเด้อเบิ่งจะมาเอิ้นบอกคิดฮอดผู้บ่าว ผู้บ่าวเอ้ยคิดฮอดเด้อ ปันเดซิเปิดลาวนี่นะปันเดซิเปิด สิเฮ็ดอะไรเนาะ แป๊บนึง ส่งความคิดถึงไปก่อนอ่ะ ยก เอาความคิดถึง อ่ะ <laughs> ปานจกเอาขี้เต่า <laughs> นี่ฮอดเลยเห็นปะ ฮอดถ้าว่าไผ่เบิ่งคลิปลินดาน่าจะได้เลย ความคิดฮอดคิดถึงเมื่อกี้นี้นะเจ้าเอาความคิดถึง <laughs> โอ้ยเจ้าเอาขี้เต่าไป อันนี้ก็คือจะเป็น หนองหนองคาย อันนี้คือจะเป็นหนองคายทุกคนวันนี้ลินดามารอลินแต่ว่าอย่าลืมใส่แมสต้องรักษาระยะห่างเนาะทุกคนตอนนี้ ตอนนี้ลินดาจะพาไปเบิ่ง อยู่นั้นไม่อย่างอาหารน่ะไปไปเบิ่งไป ย่างไปดูกันไหมทุกคน ไปไปเลย ไปนำลินดาเลย และตอนนี้ลินดากะ ต้องใส่ผ้าปิดปากเนาะเพราะว่าด่างแหงอะนะเป็นคนด่างแบบย่างเขาจำได้ เออ <laughs> ตื่นตื่นตื่นลงโทษตัวเองแล้วหนึ่ง อ่า ไปทุกคนมีบางยาติดทรงเด้ ไปมาเลย ไป แล้วก็จะมีหลายคนเนาะทุกคนที่ว่าเขามาส้มนี่เลยตาเวียนกำลังตกดินอยู่ฝั่งไทยนะงามงาม คิดถึงฉันไหมเวลาที่เธอ ไม่มีใครลง YouTube <laughs> ร้อง <laughs> ร้องเรียกลิขสิทธิ์ นี่งามบ่เห็นบ่มายืน นี่ก็จะงามสวย ก็แบบ เป็นผู้สาวตัวเล็กๆก็มาเดินเปลี่ยวๆเนาะก็มีผู้ชายลุมล้อม ไปมาสิ มาที่น้ำกัน น้องเขาขายอย่างไปเบิ่ง นี่เขามีคู่เขาก็มาด้วยกันทุกคน ก็ขาดคน ก็ขาดคู่ไปเลยสิคะ แป๊บนึงนะ เขาขาดเลย ใช่
คือ
ดื่มมาเท่าใด
หาทางหากัน
โอ้ย
ขนมมันไม่ค่อยหรอก มือสมหน้า ไปเด้อ
โดยขอบใจเด้อ มาซื้อน้ำ อยากซื้อมะกล้วยแต่ว่า มันบ่ทันสุก มามาเบิ่งอัน มานั่งอันเบิ่งอัน ตะเวนตกดินนำกันทุกคน อุ๊ย ไข่บ่ได้อ่ะ ไข่บ่ได้ทุกคน ปกติจะไข่บ่ได้เนาะ เพราะว่าอยู่คนเอออยู่คนเดียวไข่บ่ได้ แต่ถ้าอยู่เฮือนนี่กระตุกน้ำดื่มซาวลิตรเข้าไป ออกกำลังกาย อ่ะแล้วตอนนี้ลินดาก็จะพาทุกคนไปนั่นเลยทุกคน ไปลงไปเบิ่งม้า ไป ไปนำกัน ว่าจะมีม้าบ่มื้อนี้ว่าจะโซขี่ม้าซะหน่อยวันนี้นะ ว่าจะโซขี่ม้าแบบ กลับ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  ไป มานำลินดาเลยทุกคน แม่ไผ่คือน้าปาดเนี่ยเลย อุ๊ยฝาแฝดน้าปาดหรือเปล่า เขาเขียนว่าอย่างก็ เบิ่งหน่อย มาอีก เดี๋ยวเดี๋ยวเขาเขียนว่าห้ามเข้า เอา อุตส่าห์ว่าสิขี่มา ไปเอาน้ำไว้ก่อน โอ้เขาบ่ให้เข้าใช่ไหม โอ้เขาให้เข้า เขาบ่ให้เข้า ผู้สาวทุกคนเห็นผู้สาวมาหยัง มาถ่ายรูปอ่ะ
มาเลาะอีก
มาเลาะ มาเลาะเบิ่งผู้บ่าวอ่ะ
โอ้ยถ้าติดก็มาจิมาแลนแต่บ่มีบอนฟากรถแล้วได้เฝ้ารถ
เอาอยู่ใส่รถ
คนบ่มีบอนฟากรถ
อยู่ใส่มานี่ โอ้ มาแล้วน้องจ้ะ อยู่อยู่ใส่มาโอ้ยขอถ่ายลง YouTube เด้
อุ้ยไทยเด้อนะไอ้
โอ้ยงามปะนี้
โอ้ยค่อยเคยเห็นเจ้านะ
โอ้เขาบ่เคยเข้าเนาะอันนี้ฮะอ้าวเคยเห็นอยู่ใส่
อยู่ ติ๊กต็อก
อ้าว เดี๋ยวเห็นว่าลินดาว่าลินดางาม <laughs> มันน่ะ
อืม ฉันเคยเห็นเธอด้วยนะ
เอาเป็นอย่างต้องบัง
เออนะไอ้
อายอย่างเอาเขาบ่ให้เข้าสมะ
โหเด้อ
ฟ้าวไปใส่ยาฟ้าว
ที่มาสมัยกูกาออกกองนั่น
เออเสื้อแมสซะ เป็นไทยกันแล้วเสื้อแมสซะ
ไทยเมืองเฟือง
ไทยเมืองเฟืองมาอยู่เวียง
อืมมาเฮียนแล้วก็มาไอเดียอยู่ที่
อยากเข้าเขาก็บอกให้เข้าจำเนาะ
อืมแต่ว่าแหละ
จับ เบิ้งมายืนเกือกรุ๊ปเห็นไหม ต้องกันเลยเลยนี่เบิ้ง
ไปสู้มัน
โอ้ยอันนี้สูงอยู่แล้วอันนี้หันเตี้ย มาเล่นวะมักมาออกกำลังกายอยู่ใกล้ๆนี่
บ่ฮาจะมาจ้ะฮาจะมา
อยู่ใกล้ๆนี่วะ
ดูชื่อไข่
อยู่ที่ไข่โอ้ขี่รถกันสองคนมาพี่ อ๋อทุกคนเบิ่งพี่
แล้วอีอยู่ในไฟอยู่เหียน
อันนี้ถ่ายลง YouTube ได้นี่ให้ผู้บ่าวไทยได้เบิ่ง ผู้บ่าวไทยมักเอ้ยโทรหาผู้สาวลาว
ใจคือกันอุ้ยฮาก็เคยเห็น
ชื่ออย่างยังพันหูชื่อซ้ำ ยังพันหูชื่อซ้ำชื่ออย่าง
อันนี้ซูโก้อันนี้ซูจัน
ผู้นี้ชื่อโก้ผู้นี้ชื่อจัน
เลย
อ๋องามเด้ผู้สาวลาวเห็นว่าทุกคนลินดาว่าแล้วมีแต่คนงามๆอ่าตอนนี้เราก็ไปกันเลยขอลาผู้สาวกันเด้อบ๊ายบาย
เลย
ยินดีที่ได้รู้จักเด้อ
เลยคือกัน น่ารัก
นี่ทุกคนมีเงินสาวพันลินดาจะมาซื้อเลขเพื่อจะได้เป็นเศรษฐีแปดร้อยล้านสองร้อยล้าน
อ่า นี่นี่ สวยอ่ะ
อ่า สมมุติว่าเขาซุ่มว่ะเดี๋ยวบอก
ซุ่มก็ได้
จะพูดว่าสิเอาเลขอย่างไรล่ะ
ซุ่มมั่วก็ได้หรือว่า
ซุ่มมั่วน่ะ
ได้ซุ่มมั่วก็ได้หรือว่าถ้าว่าเรามักอ่าตัวตัวอิหยังก็ สมมุติว่าเราสิเอาเลขท้ายสองตัวก็ได้
แต่ว่าเขาซุ่มมั่วก็ได้เนาะ
เลย
เอามั่วชุดหนึงชุดเท่าไหร่
อ่าต้องพิมพ์เบิ่งว่ามันสิขึ้นมาตัวเต็มแม่นสิบสอง
เอาลูกซุ่ม
สิบสองพันกีบเนาะโอเค ได้แต่เก้าพัน
ได้แต่เก้าพันซุ่มมั่วเนาะอันนี้เนาะทุกคนถ้าถือก็ได้สี่ร้อย เอาเลขหวยกับเลขม้า
เอาเลขควายกับเลขม้าเนาะ
ยังสิบเอ็ดพัน
เอาตัวเท่าใด เลขควายมีสามนางเลขม้ามีสามนาง
โอ้ยยังเหลือตั้งสิบเอ็ดพันทุกคนคิดว่า เอาตู่เข้าโสดสองมา โอ้ต้องมีตั๋วในพันกีบแล้วแหละหนึ่งสองโอ้ยหนึ่งสองเอา
มีหกนาง
สองพันเอาตัวสองพันเนาะ ฉันเอาอัน ศูนย์เก้าศูนย์เก้าอย่าง
ศูนย์เก้าสี่เก้าแปดเก้า
ศูนย์เก้าสี่เก้าแปดเก้า เอาแปดเก้าละพันยี่สิบอันนั้นละสองพันคนกินสามพัน
เอา เอาแปดเก้าสองพันเนาะแปดเก้าพันกีบอ่ะ
โดย แปดเก้าพันที่หลายนั้นคือสองพัน โอ้ยทุกคนซื้อเลข ลองเรียกเจลินดาสิ <laughs> เศรษฐีนีเด้
ชุดนี้นะคะเนาะ เลขมาร์กเลขมาร์กเอาแม่นบ่
เอาอัน เอา
อันนี้แม่นเลขควาย
เลขควาย
แม่นห้าพัน
อีฟ้า เลขควายห้าพัน อุ้ย
แปดแปดเก้าพันกีบเพราะว่าเลขควายมีสามน้ำมีศูนย์เก้าสี่เก้า
อ๋อ อันนั้นตัวสองพันเลย
แล้วเอาเลขมาสิบ่
โดยเลขมา หนึ่งสองห้าสอง
อันนี้จะมีเนาะ
อาจจะซ้ำนี่แหละ ซื้อน้อยอ่ะ
โอ้ยเมื่อกี้ตอนแรกเป็นเจแปดร้อยล้านเดี๋ยวอะให้เฮงมันมาเด้อเอิ้นเอิ้นเจได้หวะ
อ๋อ เอิ้นเจดู
<laughs> ช่วงมาเลี้ยงเลี้ยงเฮาเนี่ย
โอเค ลองเรียกเจสิ <laughs> อันนี้สาขาอ่ะ
อันนี้สาขาสามอยู่ไฟแดงหนองบอน
เนาะ ถ้าถือเอาอยู่สะ
เอาอยู่ไปเอาอยู่อันสาขาเลยก็ได้
ถ้าถือไปเอาบินไปเอาอยู่สาขาเนาะ
โดยแต่ถ้าว่าชื่อเลขสองตัวมาแล้วเท่ากันได้ เพราะว่าสาขาสามอยู่ไฟแดงหนองบอน
ว่า
แม่
โอ้ยมันถือก่อน เอาเบอร์ไว้ก่อนก่อนอื่น
เอาเบอร์เอาไว้ก่อนก็ได้
โอ้ยจุดเบอร์ เพื่อได้เป็นเศรษฐีนี ว่าบ่ได้เลยเนาะ
มันจะมีโซ่เข้าข้างเด้
<laughs> เบอร์หยังเกาะ
อ่าเบอร์ว่าแอปไม่นานเจ็ดแปด
เจ็ดแปด
หกเจ็ดสาม
หกเจ็ดสามชื่อนาริน โอ้นาริน
โดย
ลินดาซื้อกับนารินทุกคนมันต้องฝั่งปุริเย่มาก เออ ขอบใจเด้อ
มันจะคือโดยเข้าใจกาขอให้เฮงๆมันมาเด้อ
เข้าใจคือกัน ได้ขายดีๆเด้อ
โดยเข้าใจ
<laughs> บ๊ายบายทุกคน เศรษฐีแปดร้อยละ เออ เศรษฐีสี่ร้อยล้าน
โอ้
ลองเรียกสิ เศรษฐีนีลินดา เออ มันก็เข้าอยู่ในเนาะทุกคน <laughs> อ่า ตอนนี้ลินดาก็ได้ซื้อเลขตั้งแปดสิบบาทแล้วอ่ะ เดทุกคน อันนี้ก็คือจะเป็น ฟังตอนที่จะแรงๆ แต่ว่าทุกคนเห็นอย่างบอก มัน โอ้ย มันตามใจจังเลยเห็นไหมอือหือ ไปหวานกันไกลๆได้ไหมผัดว่า เขาก็ยุกไก่เลยเด้เนาะ ลินดาเขาไปจองห้อง อีหยังพานนะ แบบว่าเป็นคนพาล เห็นเขาฮักกันบ่ได้ต้องไปพานสิค่ะ และตอนนี้ลินดาก็ได้ซื้อเลขไปตั้งเยอะแล้วทุกคน และลินดาก็จะเมื่อเมื่อเพื่อลุ้นเลขว่าจะถึกเลขบ่มื้อนี้นะ ถ้าว่าถึงสี่ร้อยล้านก็จะได้น่าประมาณล้านหนึ่งนี่แหละล้านบาทล้านล้านปลายนี่ละมั้งประมาณนี้แหละอ่าและคลิปนี้ลินดาก็จะจบคลิปลงเพียงเท่านี้สำหรับใครที่เบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจลินดาสาวลาวเด้อบ๊ายบาย